เสียงอะไร คุยและอินดู
นี่ อันนี้คือนาย
อืม อืม ลูกโป่งอ่ะอันนี้ เอาลูกโป่งอ่ะอันนี้ มาพอแล้ว ไม่ได้ไม่ได้สุ่ม มันจะสุ่มโชคดีดูใครว่าโชคดีจะสุ่มไหม ได้เต็มดู หายไปแล้ว อู้แล้วเห็นรอยระเบิดด้วย แล้วจะสุ่มโชคพบเชื่อพอดี ชื่อพวกดีนะอุ้ยตกไปแล้วดูกันว่า ผู้โชคดีจะได้ไหม โอเคถ้าใครแจกได้ก็เอาไปเลย
ไม่ได้จะ
ให้ลูกโป่งฟรีและให้แอปเวอร์
ของใคร
อย่างไหนอ่ะ
สเปรย์
กินสิคะ
สเปรย์ปลา
อะไร
มี
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
อะไร
อืมใส่เครื่องไฟเหรอ
เอ๊ะ
น่าตัวนี้มันชอบหาเรื่องเราอ่ะ
ฮะ อะไร
น้ำเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้มันหาเรื่องอะไร
ใช่มั้ง
คือมันตกน้ำกับเรา
ปลากล่องไปเลยปลากล่อง
อุ้ยมีด
เป็นโนไร้ไปไร้ประโยชน์ ทีไร้ประโยชน์ เฮ้ยดอกกระจาย ดอกกระจาย มา
เป็นอะไรแค่อยากนี่ เฮ้ยขึ้นคอยเนี่ย โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวทำให้ดู ใช่ใช่ เดี๋ยวผิดเราตาย
ปุ๊บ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 
วัน เมื่อกี้ถลายเป็นกุ้งอะ
เฮ้ย ดูนี่เว้ย
ตกใจบอกว่าหายไปไหน ไหนอะนาย
มาแล้ว มาแล้ว
เออใช่เราด้วยจิมค้าง เมื่อกี้เราตกใจบอกว่านายไปไหน คิดว่านายออกไปไปแล้วนะ ดูมันเริ่มแบบนี้นายดู นี่เฮ้ย
บุ้ม บุ้ม ลูกโป่งเบามากเลย เมื่อกี้เลื่อนมาเลยอ่ะ คือเลื่อนมาแบบแบบนี้แล้วมันก็ตกเลยอะ แบบเนี้ย
ไหนลองทำใหม่ดิ
ฮะ
อยากลองทำใหม่ แต่นะควบคุมให้ตัวเองให้ได้นะ นะ เมื่อกี้
It's up to you.
เอ้ย แต่จะทดลองนายก่อนนะว่านายจะควบคุมตัวเองได้ดีไหมดีดี เขาจะครั้งขอเอาจริงนะนายทำตัวที่ดีๆนะ ก็จะเอาต่ำนะ นั่นคือวิธีซ้อมนะนาย
กินอีกอ่ะ เราไม่กินข้าวเราจะกินแค่ลูกชิ้นเราไป
นั่นนี่คืออันนี้คือวิธีซ้อม
เราคิดว่า
นั่นคือวิธีซ้อมนะนายนี่คือวิธีซ้อมนายต้องกะให้ดี
เฮ้ย
จะบอกว่าเป็นวิธีซ้อมทำไมนายไม่ซ้อมอ่ะไปกะให้ดีๆกะให้ตรงๆ
โอเค
จะเอาของจริงนะ เออดี
ไปได้
นายอยากกระโดดนายอยากกระโดด มันจะลอยแรง โอเค
ให้มันตรง
รอบนี้ไม่ผ่าน ไม่เป็นไรถึงว่าของจริงแล้ว ก็ไปได้เพราะเราทำด้วย
โอเค
ดังนั้นต้องควบคุมตัวเองให้อยู่นะเพราะเราซ้อมมาขนาดนี้แล้วนะ
โอเค
ถ้าควบคุมตัวเองไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวจับอีกกรงนี้ให้ มา มันเป็นครูฝึกต้องมันปีดีก่อนอ่ะ ดูนะแล้วจะเอายังไม่แรงสุด โอเค ใช้ได้ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช้ได้แบบดี ลองอีก
ฮะ ไปไหน ฮะไปไหน ไปไหน ฮะไปไหน เออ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  ทำไมรู้สึกมันไปเร็วจัง เออ เมื่อกี้อะไรโดนปลาหรือเปล่าเนี่ย
นายเมื่อกี้นายเป็นอะไรทำไมนายตัวลื่นแปลกๆอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ ตอนแรกฉันก็จะเข้าไปในกล่องแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็ ออกจาก แมปไปเลย
จากเบบเหรอ
อือ
มันได้ไง
แล้วคือไปไกลด้วยนะ จนต้อง reset
เออเราก็เหมือนกันอ่ะตอนเราขยับอ่ะตัวนายก็ลื่นอ่ะ <laughs> ตัวนายอยู่ที่เดิมอ่ะแต่ นายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอออันนั้นมันวิญญาณฉันนะ
เนี่ย เรา หา เออสงสัยเป็นวันนายมาทำต่ออันคือฝึกซ้อมจริง ซ้อมให้ได้ ซ้อมให้ดี จะ จะ
ต่อปะ
จะจะบอกว่าวิชาพอซ้อมจริง ดีๆ บอกว่าวิชาซ้อมจริง
ก็เข้าใจแล้วเนี่ย
โอ้ย ออกมาแล้วนายเข้าใจตอนไหน อืม
เขาเขาฉันเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
โอเคเข้าใจก็เริ่มเลยแต่นายห้ามตกน้ำเด็ดขาดถ้านายเข้าใจ เข้าใจไหม
เลย
จะคือซ้อมของจริงนะ ทางนี้นายต้องรับให้ได้นะ จะแรงอ่ะ บึ๊บ ได้ เออดีดีดี เข้าเหมือนเมื่อกี้ เข้ามา ว้า
เอ๊ะ
บึ้สแล้วของจริงแหละ วิ
ปุ๊บ เออ
ฮะ
เออ อะ ไอ้ดูนี่
จับพวกเขา
เมื่อกี้ฉันก็เข้ามาในโหลแล้วอะ
ดีมากมาไม่ตกจากภูเขา ก็จะเพิ่มความยากขึ้น
โอเค
ทำไมเนี่ยต้องรับให้ทัน เขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ย วิ
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
อะเด้ มีตกเขา ฝึกซ้อมจริงโคตรโหดนะนานมา
ห่าง
ฝึกซ้อมจริงอ่ะ อยู่กับแพร เพราะนายเนี่ยยังไม่ชำนาญเรื่องกะระยะ มันระบอก
ใช่
นายอยู่บนนี้ก่อนเราจะฝึกซ้อม นายนายต้องนายต้องนายต้องอยู่บนนี้ห้ามตกนะเราจะทำแบบนี้น่ะเว้นแต่ลอย อึ๊อืมเออ อึ๊ เออเออ
ปึ๊บ
บึ๊ส
เฮ้ย
บึ๊ส
เอ้า
เอ้ย อันนี้ไม่ผ่าน มันต้องโหดโหดหน่อย ขนาดเรายังทำได้ทีเลย ฝึกซ้อมมาตั้งนานอ่ะแต่ถึงด้วยแต่ วิจ้ะ
It's up to you.
จะเพิ่มความยากนะนายมันจะสั่นๆหน่อยเราต้องการให้ระยะให้ถูก
ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมไม่สั่นถ้าบอกว่ามันสั่นหน่อยไงกะดีๆ
เฮ้ยมีคนมา
คืออะไร
เขาใส่ เอ้ยเอ้ย คุณครูฝึกน้องครับ
ปูอ่ะ
เอาอีกแล้ว
นายบอกว่าเดี๋ยวโยนเลยทำไมนายไม่ฟัง นี่มา
What the fuck? แล้วไปไหนวะเนี่ย โอ๊ย มันไปไหนวะเนี่ย โอ้ยน้อยไปไหน โอ้ย กลับเข้าไปใหม่เลย ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
ลอยมา
เมื่อกี้ฉันไปไกลมาก
เมื่อกี้อ่ะ โดนโดนโดนอีกโยนจนมันเกมบั๊กอ่ะจนมันต้องออกแบบอ่ะ นะ ต้นไม้
ฉันเหมือนกัน คือเขาโยนฉันไปไกลมากแล้วฉัน
ไม่คุยเด้
ฉันพวงต้องออกเข้าใหม่เลย
ไม่คุย ถ้านายไม่เปิดไมค์คุยเราจะเอาอันนี้มาจ่อ แล้วนายจะโดนเจาะ ไฟมา
ฝึกซ้อม
นายเปิดไมค์เดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะเจาะลูกโป่งที่นายกระเด็นเลยนะ
มาแล้วมาแล้วแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ขอลองเราจะทดลอง เอ้า หายไปไหน
นั่งก่อน
มีอะไร หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ
เอ้ ย
หาเรื่องเหรอ
แกอยากแกล้งเล่นเล่นเฉยๆ แกแกล้งเล่นเล่นเฉยๆ
ถามว่ามีอะไร ก็บอกดีๆก็ได้ต้องทำไมต้องโยนกันเลยอ่ะ
แกล้งแกล้งเล่นเล่น
ก็บอกว่าแค่ขอหยอก บอกแค่ขอหยอกหน่อย ก็จะได้รู้ไง ที่ว่าอยากใส่
อ่ะ
เดี๋ยวทดลองให้นายดู เอ้ย
มา
อูมีจิ้มนายได้เหรอเอาหมดเลย
อะไรติด
เดี๋ยวฟันให้นาย นายอ่ะไม่ต้องทดลองเองเด็ดขาดเดี๋ยวทดลองให้ดูความแรงเยอะแค่ไหนดู เอ้ย กระเด็นเลย ดึงออกให้หน่อยดิ
ฮะ
เรื่อง
เฮ้ย
เรื่อง อ้าวจับให้หน่อย เบิ้ง
เดี๋ยวสิอยู่นิ่ง
ไม่ดึง นี่ว้าย ใส่ เซนบล็อก
เดี๋ยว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 อยู่นี่ ฉันจะเอาออกให้อยู่เนี่ย เอา เอาไปติดคะ
พาเพื่อนข้าวไอ้โง่
กระทืบ กระทืบไปหนึ่งวิ
กดซ้ำไปดิ
อะ เอาอีกแล้วไอ้ชีวิต เอาอีกแล้ว
อะไร มีคนอยู่ในรูนี่หรอ จะบ้า เจอกูแน่
แล้วคือมันต้องมาเดินหายะแบบนี้ด้วยนะ
ไม่เจอคนอ่ะ คิดว่าคิดว่ามีคน
แล้วเหมือนเดิมเลย ปาไปไกล เหมือนเดิมเลยที่
ความสามารถเรามีอยู่ตลอดเรามันความสามารถเราไม่หมด เฮ้ยเจอนั่นว่ะตาย มา นายออกไปไกลๆถ้าถ้าไอ้มันน่ะมันโยนนายเราจะเปิดร่างอาตีแล้วเราของตัวเองไม่อยู่แล้วเราจะถือโยนนาย นายเอาไปไกลๆ
เออ ออกไปก่อนออกไปไกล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 
มานายอย่าทำร้ายอีกใหญ่นี่นะเพราะใหญ่นี่มันเป็นเพื่อนเรา อย่าทำร้ายนะ ถ้าทำร้ายทีเดียวบอกเลยเราไม่โกรธหรอก แต่นายห้ามทำร้ายไงเดี๋ยวเขาโมโห นายขอให้เค้กกับเราด้วย
เออ
เฮ้ย นายด้วยนี่มันให้บุญมัด
ฉันรู้แล้ว
นายนั่งมองนายนั่งเล่นกับเขาไปก่อนเดี๋ยวพอเวลาเราอ่ะ นาย
ฮะ
ดูป้าเมื่อกี้
ทำมาสักหลอนเลยนะ
อืม
แอดเป็นเพื่อนเลย
ตัวพี่เมย์แน่เลยอะ
ว้าว เขาก็แอดฉันด้วย
ว่ากูสบายแล้วนะ ยังไม่มาเจออีกเหรอ เหมือนคงคิดอย่างนี้
วี
หายไปกับตา มาอยู่ตรงนี้นี่แหละเราจะเล่นคนดูแข่ง เออ อืม
โอ้ ปีบ
หัวมันจะตกมานะมันหัวแตก แบบพิสดาร ไม่มันก็หาของมาอันนี้ดันล้อมันไว้ ล้อข้างหลัง ดันล้อมันถึงล้อ
เอาเหล็กใหญ่ๆอันใหญ่
มาเอาไม้เอาอะไรมาดัน มาวาง
อะไรก่อขาฉัน
ๆอ้าว หนีเร็วมีคนวางยา หนีเร็ว
นะ เออ
ให้นั่งลง เป็นยาม แล้วขอจับนายนะเผื่อเราจะโยน
ตกเวลาช่วงบ่ายสามเขาได้มันเงียบ
เนี่ย
ที่เคยเข้าบ้านที่มันตกเลยแล้วก็จะไปรับลูกเอง
มาอยู่ตรงนี้ซะ
เนี่ย
อืมมันก็จะไปรับ
ยาวางโยน
อืม
ยกเลิกเลย
แม่ไปรับนะ เพราะไม่รับเท่าเดิมเลย
พอกูเล่นนอด
เฮ้ย
หมายถึงอะไร
เขาน่ารักเหมือนวันนี้นะ
อืม
เฮ้ย อุ้ยเกาะไว้ก่อนเกาะหัวไว้ก่อนเผื่อมันโดนจะโดนโยน
ถ้าเราไม่ ไม่มี
ไม่ได้หนี
เดี๋ยว
ไม่ชอบของของแม่สาว
ให้จับเรานายห้ามปล่อยเพราะเราจะโดนเด็กไอ้ แข็งแรงโยน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อน
น่าจะได้สบาย
ห่วงแต่อีนี้แหละมึง
แล้วดาบ
เอ้ย ขอล้างมือก่อน
เดี๋ยวนะ เอาไปดาบ
ปกติจะก็เข้ามาช่วงนั้นอยู่แล้วแหละไม่ค่อยมีวันไหนที่จะเข้าช้านะ
เมื่อไหร่กูก็ต้องกลับมากินข้าวด้วย
เออถ้าแกก็กลับมากินข้าวเที่ยงอยู่แล้ว
ถ้าก็อย่างต่ำก็บ่ายสาม อย่างต่ำก็คือบ่ายสาม
แต่ก็ว่ามันไม่เกินบ่ายสามครึ่งไม่ได้
วิ
เออก็เดี๋ยว
ฉันจะทดสอบ นายนั่งรถผมไปไหน
ย้ายไปอยู่นู่นแล้วไม่งั้นก็ดีไม่ที่จะ ต้องเคลียร์เลย
จะต้องผม
เออคือไม่ใช่มาตอนเนี้ยมันเข้าใจว่า คือมาถึงข้าวเสร็จคือจะ เพื่อนใช่ไหม แล้วไปต่อสามเรื่องเราเมื่อไหร่ มันคือเป็น
แล้ว แล้วมันกิน
ที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ผม ถ้าไป
อ้า